ต่อ EP สองนะคะ ทุกคนขอโทษค่ะเมื่อกี้กล้องดับไปเลย
อ๋อเมื่อกี้กล้องดับไปเลย
เธอ เธอ เธอมานั่งตรงนี้
เมื่อกี้นะคะกล้องดับไปเลย
โอเค ใช่ค่ะ ทุกคน เรามีโรงหนัง ไปดู
ไปหนึ่งนะ ไปดูกันค่ะ
ไป เดี๋ยวจะดับเองนะคะทุกคน ที่บ้านเรามีโรงหนังนะคะทุกคน
ที่บ้านเรานี่นะคะ มีโรงหนังด้วยนะ
ที่บ้านเรามีโรงหนังด้วย
นี่ค่ะทุกคนโรงหนังของเรา อ่ะ อ่ะ
เปิดเสียงให้มันดังๆ
อ่ะ อ้าว ทุกคนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
รีโมททีวีไปไหนเธอ รีโมทไปไหน
ทุกคนมันสลับ
ที่บ้านเรามีโรงหนังโคตรดังอะทุกคน
เนี่ยค่ะทุกคน
แน่ค่ะแต่ว่ามันจะเป็นทีวีอันเล็กนะคะเธอรีโมทอะ
ไม่รู้
เราจะเอาให้มันดังๆเธอ
เฮ้ย
ชีวิตมันสั้นนะ คืนนี้หลับ พรุ่งนี้จะได้ตื่นหรือเปล่า
เอ้ยไม่ได้ ไม่ใช่รีโมทเริ่มไปค่ะ มันเป็นพาสปอร์ต
ชีวิต
พาสปอร์ตค่ะ
ก็รักกันไว้
พาสปอร์ตค่ะไม่ใช่พาสปอร์ต
ดูแลกันให้ดี ใช้เวลาที่ได้อยู่กับคนที่เรารัก
เป็นพาสปอร์ตนะคะทุกคน
ให้คุ้มค่าที่สุด
ขอโทษด้วยนะคะ
ทุกคน ทุกคน ใครปล่อยทุกคนไว้อย่างเงี้ย
นี่เหรอ อันนี้เหรอ
อันนี้คือพาสปอร์ตของเรานะคะ
นี่ค่ะทุกคนอย่างนี้นะคะ
พาสปอร์ต เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ พาสปอร์ตค่ะ พาสปอร์ต
พาสปอร์ตมันเหมือนรีโมทพาพาสปอร์ตมันจะเหมือนรีโมทคล้ายๆ แบบนี้เลยนะคะทุกคน
นี่นะคะ คล้ายๆเอ๊ะ
<laughs>